รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงสำหรับสายเสี่ยงโชคเลยก็คือรายการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับในคลิปนี้จะเป็นของวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับฉะนั้นใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะอย่าลืมมาดูรายการเกี่ยวกับโชคลาภในช่องของอาจารย์นะจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวที่ท่านกำลังดูอยู่นี้นะจะเป็นการบอกเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนา มีเลขนำทางให้ มีองศาดวงดาว และก็มีเลขสรุปให้ด้วยนะ แล้วพอเลขสรุปเนี่ยจะมีวิธีดูแล้วก็ดูความซ้ำนะ ดูความซ้ำจากเลขนำทางแล้วก็ไปดูเลขสรุปมันอยู่ใกล้ตัวไหนก็ซื้อกันนะ มีคนที่ประสบความสำเร็จถูกกันเยอะมากเลยทีเดียวนะ รายการที่สองก็คือเลขนำโชคนะ จะมีตัวเลขวิ่งเอาไว้ให้ไปกดแล้วบอกวิธีซื้อให้ด้วยนะ เสร็จแล้วก็รายการที่สามก็คือโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนนะเออตอนนี้ก็ลงให้แล้ว ถ้ามีลัคนาอยู่ในนั้นก็จัดเต็มได้เลยนะ วันที่ สิบหก พฤษภาเนี่ยนะครับ เป็นวันพฤหัส วันพฤหัสกำลังวันก็คือ สิบเก้า นะ และในวันนั้นเนี่ยนะ ตนุรักษ์ก็คือเลขสี่คือดาวพระพุธ ตนุรักษ์ก็หมายถึงตัวตน ตนุเศษก็คือเลขห้า หมายถึงจิตวิญญาณนะ เป็นดาวพฤหัสนะครับ ซึ่งดาวพฤหัสก็ย้ายราศีเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งอาจารย์เองก็จะมีทำพิธีสวดรับดาวพฤหัสย้ายด้วยนะ ในวันที่ สิบสอง นะ ก่อนหวยออกเนี่ยนะ ใครที่สนใจอยากเพิ่มความมงคลของตัวเองก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
เนื่องในโอกาสดาวพฤหัสย้ายราศีครั้งใหญ่ในครั้งประวัติศาสตร์ ประกอบพิธีสวดเจริญพุทธมนต์จุดเทียนอาคม พระฤาษีแสดงฤทธิ์ ประสิทธิแรงครู กำลังครู พร้อมครอบเศียรบรมครูฤาษีพรหมนารอด บรมครูผู้เรืองเวท เปี่ยมด้วยบุญยฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ เป็นบรมครูของพระฤาษีทั้งปวง เสริมความมงคลปีมังกรทอง ด้วยการจุดเทียนพญานาคราช ประทานทรัพย์หนุนดวงโชคลาภโภคทรัพย์ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นห้าค่ำเดือนหก ปีมะโรง จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ฤกษ์พิธีให้คุณทางบุญยฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ อำนาจวาสนาบารมีสูงส่งยิ่งล้ำกำลัง ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นเวลาแห่งผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มีอำนาจวาสนา ประสิทธิแรงครู กำลังครู เพื่อหนุนดวงให้มีความสิริมงคล สำเร็จสมปรารถนาโดยง่ายตามประสงค์ ผู้เข้าร่วมพิธีจะได้รับ เทียนอาคม พระฤาษีแสดงฤทธิ์ เทียนอาคมพญานาคราชประธานทรัพย์ มหาฤกษ์มงคลประสิทธิกำลังสองครั้ง ครอบเศียรครูประสิทธิกำลัง บรมครูฤาษีพรหมนารอด พร้อมพานครูดอกไม้ธูปเทียน สนใจติดต่อได้ที่ Line at opendao
คุณภาพของดวงดาวนะ หมายเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตตอนนี้ได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขอุจจาภิมุขก็หมายถึงหลี่แสงค่อยๆหลี่ลงหลี่ลงหลี่ลงนะเออ เลขสองดาวจันทร์ก็ไม่มีตำแหน่งอะไรนะ เลขสามดาวอังคารเป็นจุลจักรจุลจักรก็คือส่งกำลังให้เป็นใหญ่ได้ยิ่งใหญ่ได้แต่จะต้องผ่านอุปสรรคอะไรนิดหน่อยอย่างนี้นะ เลขสี่ดาวพระพุธไม่มีตำแหน่งอะไรเลขห้าเป็นจุลจักรเช่นกันนะ เลขหก เป็นประประก็หมายถึงดีมั่งไม่ดีมั่ง intermittent ติดติดดับดับนะครับ เลขเจ็ดเป็นเกษตรนี่ถือว่าหนักแน่นมั่นคงมีกำลังนะ ที่เหลือเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์ไม่มีตำแหน่งอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นคุณภาพดวงดาวนะ องศาดวงดาวนะหลายคนก็ชอบกันมากเลยเรื่ององศาเนี่ยนะ องศาก็ แล้วแต่ไปดูนะว่าเราจับเทคนิคของใครนะเทคนิคมันอาจจะไม่ตายตัวนะ ดาวอาทิตย์ หนึ่งจุดสี่ห้า นี่เพิ่งย้ายนะครับ เลขหนึ่งนะดาวอาทิตย์เลขสองดาวจันทร์ หนึ่งสองจุดห้าสอง เลขสามดาวอังคาร หนึ่งเจ็ดจุดหนึ่ง เลขสี่ดาวพุธ หนึ่งสี่จุดสี่ เลขห้าดาวพฤหัส สามจุดห้าเจ็ด เลขหกดาวศุกร์ สองสามจุดห้าสี่ เลขเจ็ดดาวเสาร์หนึ่งแปดจุดสองเจ็ดเลขแปดราหู หนึ่งแปดจุดสี่สาม เลขเก้าดาวเกตหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งสี่ และเลขศูนย์ดาวมฤตยูนะครับ หกจุดสามสี่ คราวนี้มาดูเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนานะครับซึ่งตรงนี้นะอาจารย์ใช้คำว่าลัคนานะครับไม่ใช่คำว่าราศีนะเพราะว่าถ้าใช้ราศีเนี่ยมันจะไม่มีความแม่นยำราศีเนี่ยมันใช้แค่วันที่เกิดกับเดือนเกิดนะมันจะไม่แม่นยำนะแม่นยำเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้คำว่าลัคนาลัคนาเนี่ยมันใช้ห้าเรื่องเลย วันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดผูกออกมาแล้วถึงจะรู้ว่าลัคนาอะไรนะ อาจารย์เองเกิดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาก็คือราศีพฤษภแต่เวลาดูดวงใช้เวลาดูดวงเนี่ยนะที่จะให้เกิดความแม่นยำต้องดูที่ลัคนากันเพราะผูกออกมาแล้วเป็นลัคนากันนะฉะนั้นใครที่ไม่รู้ลัคนาตัวเอง พิมพ์ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาคำนวณให้แต่ต้องพิมพ์มาให้ครบนะวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนะมันจะ พิมพ์ครบแล้วเดี๋ยวเขาจะมาตอบให้ว่าลัคนาอะไรนะครับ ลัคนาเมษ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง หนึ่งแปดเก้าห้าเจ็ดสี่ พฤษภ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง สองศูนย์หกเจ็ดสามสี่ มิถุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง หนึ่งสี่เก้าศูนย์สองห้า กรกฎ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง หนึ่งสองเก้าเจ็ดศูนย์หก สิงห์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง ห้าสองสี่หนึ่งศูนย์เก้า กัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง สามศูนย์หกเจ็ดสี่หนึ่ง ตุล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง เก้าหกสามหนึ่งสองศูนย์ พิจิก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง หนึ่งสี่ห้าเก้าสามศูนย์ ธนู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสาม มังกร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง หนึ่งสี่สามเก้าเจ็ดศูนย์ กุม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง หนึ่งแปดห้าสี่ศูนย์เก้า มีน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลขนำทาง หนึ่งสี่เจ็ดสองศูนย์เก้า นะฮะคราวนี้ครบถ้วนนะ ชื่อที่พูดตรงนี้คือลัคนานะ อย่าลืมนะทุกคนนะ คราวนี้จะตัดเลขให้ จะสรุปให้นะ จะสรุปให้เหลือหกตัวนะ สรุปให้เหลือหกตัวนะ เลขสรุปนะครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำ แก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิต การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ การค้าธุรกิจต่างๆ อาชีพหลัก อาชีพเสริม การเรียน การสอบแข่งขัน เจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจน รวดเร็ว รู้ก่อนแก้ไขก่อน เพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้ หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหาย เสียเงิน เสียเวลา เสียความรู้สึก ใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนัก ต้องการที่ปรึกษา มาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะ มีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึก รู้จริงแม่นยำ ตัดสินใจได้ถูกทาง รู้เร็ว สำเร็จเร็ว หนึ่งแปดห้า สองเจ็ดสี่ หนึ่งแปดห้า สองเจ็ดสี่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ สิบโมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปีสองห้าหกเจ็ดเลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆสองเดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ